มาแล้วมาแล้วเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เนสกาแฟอเมริกาโน่ แบบไม่มีน้ำตาลนะครับ สูตรหอมเข้มข้นเติมรสชาติกาแฟนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ เราจะชงแบบร้อนก่อนนะครับ เนสกาแฟอเมริกาโน่ออกใหม่นะครับ Zero Sugar แปลว่าไม่มีน้ำตาลนะครับ มีแต่กาแฟล้วนๆเลยนะครับ กาแฟแบบบดละเอียดนะครับอาราบิก้า กาแฟไทยทางภาคเหนือของไทยนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ150 ml แค่เทซองเติมน้ำร้อนก็เสร็จแล้วนะครับ ชงร้อนง่ายๆนะครับ เนสกาแฟอเมริกาโน่โฉมใหม่นะครับ Zero Sugar ต่อไปเราจะชงแบบเย็นนะครับ คราวนี้น้ำร้อนจะน้อยกว่านะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ130 ml คนนี้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมเหลือเกินนะครับ แต่ก่อนเราเคยรีวิวเนสกาแฟอเมริกาโน่นะครับ แต่เป็นสูตรมีน้ำตาลนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็ใส่น้ำแข็งนะครับ หอมกลิ่นกาแฟเหลือเกินนะครับ เนสกาแฟอเมริกาโน่ หอมเข้มเต็มรสกาแฟ ในซองนี้นะครับ ราคา 39 บาท มีทั้งหมด 9 ซองนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ